วิธีฟื้นฟูตับเบื้องต้นที่คุณเริ่มต้นทำได้ทันทีตั้งแต่วันนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อดูคลิปนี้ให้จบนะคะ หรือจะเซฟเก็บไว้ก่อนก็ได้ ข้อแรกลดหวานเท่ากับลดความพังของร่างกาย เพราะน้ำตาลคือตัวจุดประกายทำให้ตับต้องอักเสบ ยิ่งกินตับยิ่งเหนื่อย ถ้าลดหวานได้ตั้งแต่วันนี้ตับหายใจคล่องขึ้นนะคะ ข้อ 2 เติมไขมันดีๆให้กับตับบ้าง เพราะว่าตับไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากเราบ่อยๆ ไขมันดีๆเท่ากับเติมน้ำมันหล่อลื่นให้ตับทำงานได้ลื่นขึ้น อย่างอะโวคาโดน้ำมันมะกอกปลาทะเลโอเมก้า 3 อันเนี้ยคือเพื่อนแท้ของตับเลย และตับจะดีจากไขมันที่ใช่ไม่ใช่ไขมันจากของทอดนะคะ ข้อ 3 เดินแค่วันละ 20 นาที เปลี่ยนแปลงระบบเผาผลาญได้นะคะ แค่เดินค่ะ ตับก็เริ่มล้างตัวเองได้แล้ว เราขยับตัวนิดเดียวค่ะ ช่วยตับได้มากมาย ข้อ 4 มื้อเย็นกินเบาๆลงหน่อย ก่อนนอน 3 ชั่วโมง งดทานอาหารได้แล้วนะคะ การกินหนักก่อนนอนตับต้องทำงานหนักในช่วงที่เขาควรจะได้พักจำไว้นะคะ ถ้าตับไม่ได้พักตื่นมาเราก็ยังเพลียเหมือนเดิม และข้อสุดท้ายสำคัญมากต้องนอนให้มีคุณภาพนอนหลับให้ลึก ถ้าตื่นกลางดึกบ่อยๆ โดยเฉพาะช่วงตี 1ถึงตี 3นี่แหละค่ะ คือสัญญาณที่ตับกำลังขอความช่วยเหลือ และช่วงเวลาที่ตับซ่อมแซมตัวเองดีที่สุด คือช่วงเวลาที่คุณหลับลึกที่สุด ตับคือพลังรากฐานของชีวิต ถ้าดูแลดีร่างกายทั้งระบบจะกลับมาฟื้นตัวได้ดี หากชอบข้อมูลดีๆแบบนี้กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ คลิปหน้าแอนจะมาถอดรหัสร่างกายแบบสุขภาพดีๆให้ฟัง
Liver Detoxnic ผลิตภัณฑ์บำรุงตับอันดับหนึ่งสำหรับคนไทยในไต้หวัน สกัดจากสมุนไพรอันทรงคุณค่าอาทิ ซิลิมาริน มะเขือม่วง ฟิลแลนทัส ยูรีนาเลีย อาร์ติโชก กลูตาไทโอน สรรพคุณโดดเด่น ลดค่าเอนไซม์ตับสูง บำรุงตับจากไขมันเกาะตับ ขจัดอาการคัน ดีซ่าน ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น แนะนำโดยแพทย์และผู้เชี่ยวชาญไทย ด้วยประสิทธิภาพที่ปลอดภัยของสมุนไพร ผู้คนกว่า 65,000 คนไว้วางใจและใช้ผลิตภัณฑ์นี้ หลายคนบอกว่าหลังจากใช้เพียงไม่กี่วัน รู้สึกได้ถึงความเบาสบาย อิ่มท้องและนอนหลับได้ดีขึ้น ผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐาน GMP HCP พร้อมเอกสารรับรองที่ชัดเจนและโปร่งใส ข้อเสนอสุดพิเศษ ส่วนลด 20%ซื้อ 4 แถม 2 ซื้อ 5 แถม 3 จัดส่งฟรีทั่วไต้หวัน รับสินค้าและชำระเงิน ส่งข้อความถึงแฟนเพจตอนนี้ แจ้งเบอร์โทรศัพท์และที่อยู่เพื่อรับคำแนะนำและสั่งซื้อสินค้าของแท้วันนี้